สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาต ไหว้มือเดียวนะคะ คลิปนี้เซมี่ก็พามา ชมถั่วกรอบแก้วค่ะ อันนู้นก็เป็นถั่ว ทอดใบเตยหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าป้าเซมทำอะไรมาดูค่ะ นี่ไง นี่ไงเพื่อนๆ อันนี้เสร็จหนึ่งกระทะแล้ว ตอนนี้ก็ ออเดอร์ตลอด โอ้ย ดอลลาร์เสียงดัง อันนี้ตากพัดลมอยู่นะคะ ถั่วกรอบแก้วค่ะเพื่อนๆ หอมกรอบอร่อยค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ อุดหนุนเซมี่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากทานชิมรสฝีมือเซมี่นะจ๊ะ อุดหนุนกันได้จ้า ตากพัดลมก่อนค่ะ อันนี้เราต้องคอย คุยมันให้มันไม่ติดกันนะคะ มันจะได้เป็นเม็ด เรียง เวลาเราแพ็คมันก็จะสวยงามค่ะ หาอยู่หากินกันไปค่ะ อุ้ย ดอลลาร์เดวิดมันเรียกค่ะทุกคน หาอยู่หากินกันไป คุยคุยไม่ให้มันติดกันค่ะเพื่อนๆ หอมค่ะ ใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ สดสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ ถั่วกรอบแก้ว เมื่อยขาเพื่อนๆ เอามือนึงอัดคลิป ไม่ได้ ว่าจะซื้อขาตั้งใหม่ยังไม่ได้ซื้อเลย ขาตั้งกล้องพัง ใครว่างมาช่วยเซมมี่ แพ็คถั่วหน่อยค่ะ คุยไม่ให้มันติดกันค่ะ เวลาแพ็คมันก็จะได้สวยนะคะ ใครสนใจชิมฝีมือเซมมี่ก็สั่งได้นะจ๊ะ 1 กิโล 150 จ้า ค่าส่ง 50 บาทนะคะ หอมกรอบอร่อยสดใหม่ทุกวันค่ะ โอ้ย ใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ถูกหลักอนามัยค่ะ หอมกรอบอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะทุกคน โอเค แล้วป้าเซมจบคลิปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สมัครสมาชิกหรือไม่ Super Thanks ได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ